ทีนี้คำถามนี้เนาะพอเรารู้แล้วว่าเราจีบแฟนว่าโยคะคืออะไรคือปรับสมดุล เรามาคำถามนี้ว่าตัวอ่อนดีกว่าตัวแข็งตัวอ่อนคือสมดุลหรือตัวแข็งคือสมดุลอย่างนี้เลยดีกว่า
อืม
ทีเนี้ยมันจะตอบได้ว่าตัวอ่อนเกินก็ไม่สมดุล ตัวแข็งเกินก็ไม่สมดุล
อืม
นะถ้าคุณเป็นคนตัวอ่อนมากคุณจำเป็นจะต้องมีความแข็งแรงเพิ่ม แล้วถ้าคุณตัวแข็งจนตัวตึง ตึงไปถึงหูคุณก็จะต้องอ่อนลง นะครับฉะนั้นใครที่ฝึกโยคะในกลุ่มเนี่ยลองนึกจินตนาการเล่นๆถ้าโยคะมีท่าแข็งแรงไหมครับ
มีครบพวกนี้
มี เนาะพวกท่านักรบท่าแพลงอะไรเงี้ยแล้วท่าโยคะมีท่าอ่อนตัวไหมครับ
มี
มีแสดงว่าเขาให้ความสำคัญทั้งสองพื้นที่ฉะนั้นแล้วคำถามนี้นะเบียร์ถ้าเบียร์ถามโน้ตว่าตัวอ่อนหรือตัวแข็งเนี่ย ดีกว่ากันสำหรับโน้ตเจอว่าไม่มีนะครับแล้วโยคะไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวอ่อน แต่ทำไมครูหมวยหรือคุณกนกที่ส่งมาว่าตัวอ่อนดีกว่าตัวแข็งเพราะว่ามนุษย์100 ล้านกว่าคนบนโลกนี้นะครับเขาตัวแข็งอยู่เป็น standard เราก็เลยคิดว่าพอฝึกโยคะแล้วตัวอ่อนดู healthy กว่า แค่นั้นเองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราดันไปเอา standard ของคนที่เป็นปัญหาอยู่ทั่วไปอ่ะพอเขาดีขึ้นเราก็เลยคิดว่าอ่อนตัวคือดีแต่คุณรู้ไหมว่ามันมีอีก10หรือ 20% คือเป็นคนที่ย้วยตั้งแต่เด็กหรือเรียกว่าอ่อนตั้งแต่เด็ก น่ะครูเบียร์ใช่ไหมไหนขอดูหน่อยอีพวกอ่อนขนาดไหน มันเขาเรียกไงดีล่ะจะให้ดูยังไงดีล่ะมันเป็นพวกแบบแขนแอ่นได้อย่างเงี้ยไหล่เปิดไปด้านหลังโดยที่แบบไหนดูศอกครูเบียร์นะเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวนะศอกหรืออะไรทำไมหักได้ขนาดนั้น
เป็นคนย้วย
นะครับสำหรับโน้ตเจอมีลูกศิษย์คนหนึ่งเนาะก็ขออนุญาตเป็นอักษรย่อนะครับมอม้าสระอายอยักษ์นะครับครูคนนี้เนี่ย
ไม่ทันแล้วครูย่อไม่ทันแล้ว
<laughs> ก็ครูคนนี้นะครับก็เป็นแบบว่าไทยที่โน้ตบอกอะครูหมวยก็คือเป็นสายแข็ง นะครับแต่ทีนี้เนี่ยคนนี้ถ้าเขาเข้าใจว่าตัวอ่อนดีกว่าคุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นคนที่กดหนึ่งมาก็คือครูไมค์เนี่ยจะต้องปรับตัวเองให้อ่อนอะซึ่งมันจะกลายเป็นว่าเขาต้องใช้เวลาอีกประมาณ3ภพ3ชาติแสนกับแสนกันเพื่อที่จะทำให้เขาตัวอ่อนมันบ่ได้นะครับมันไม่ทันด้วยเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยครูไมค์ก็จะต้องสมดุลในความเป็น ความมีความอวบเนื้อแล้วก็มีความตัวแข็งแต่เขามีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้น ใช้คำแบบนี้ดีกว่าคนที่ตัวแข็งจะได้ยืดหยุ่นขึ้น จะไม่ได้อ่อนขึ้นเนาะคือยืดหยุ่นดีขึ้นส่วนคนที่ตัวอ่อนย้วยก็จะมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากขึ้นนี่อย่างนี้คือแรกสุดนะที่นักเรียนมีคำถามแบบนี้เพราะนักเรียนไม่เคย ลึกซึ้งกับสิ่งนี้จริงๆไงคือเราฉาบฉวยกับการฝึกโยคะทีนี้พอโยคะมันมีพื้นที่แบบนี้แล้วถ้าเรายังเพิกเฉยกับมันนะมันเลยเป็นคำถามอย่างนี้ว่าแบบคำถามมันเลยผิดมันไม่ใช่ผิดมันเบี้ยวไปเรื่อยๆแล้วทีนี้เราก็เลยไปหาคำตอบได้ไม่ถูกทีนี้คนก็เลยมองว่าโยคะคือสวยโยคะคืออ่อนตัวกลายเป็นว่าตอนนี้มันก็เลยมีกระแสว่าผอมคือดีไงอ้วนคือไม่ดีทำกางขาได้คือดีกางขาไม่ได้คือไม่ดีอย่างเงี้ยเนี่ยภาพมันเป็นแบบเนี้ยทีนี้เนี่ย เราเลยรู้สึกว่าถ้าเรายังไปทางนั้นอยู่อ่ะผมว่าโยคะก็เอาไม่พอนะเพราะว่าต่อไปคุณจะไปไหนรู้ไหมเบียร์และนักเรียนคนอื่น คุณจะไปสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเพราะว่าคุณต้องการไปฝึกยิมนาสติกล้วนตรงนั้น เพื่อให้มันอ่อนตัวเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าคุณอยากแข็งแรงเพิ่มคุณก็จะไม่หยุดที่โยคะแล้วคุณก็จะต้องไป ศูนย์เพาะกาย ที่ททท.อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เราแข็งแรงกว่าคนอื่นซึ่งจริงๆมันก็ เป็นประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณจะ feel good กับโยคะอย่างที่โน้ตบอกว่าถ้าเราจะใช้โยคะเราต้องรู้ก่อนว่ามันให้ได้เท่าไหนแล้วมันพาไปไหนแค่นั้นเองนะครับเนาะ